ใช่คุณหรือไม่ที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่อยู่ใจกลางทำเลถนนราชพฤกษ์พระเทพตัดใหม่ เป็นบ้านที่สามารถเดินทางไปทำงานที่สีลม สาทรหรือที่โรงพยาบาลศิริราชได้สะดวกและรวดเร็วมาก และที่สำคัญเป็นบ้านโครงการแบรนด์คุณภาพจากแสนสิริ ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของสภาพแวดล้อมสังคมและความปลอดภัยในระดับพรีเมียม ถ้าใช่ติดตามรับชมกันครับ สวัสดีครับ ผมบิ๊กเวลนะครับ เป็นที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านนะครับ จากบริษัท Remax Greenway นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่หมู่บ้านเศรษฐสิริ ราชพฤกษ์จรัญนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านโครงการนะครับจากแบรนด์แสนสิรินะครับ ซึ่งเรียกว่าตอบโจทย์ในเรื่องของ สภาพแวดล้อมสังคมและความปลอดภัยนะครับ บรรยากาศในการอยู่อาศัยในระดับพรีเมียมนะครับวันนี้บ้านหลังนี้ที่ผมจะพาทุกท่านไปชมนะครับ ต้องบอกว่าเป็นบ้านนะครับที่ตั้งอยู่บนที่ดินนะครับ ขนาด เจ็ดสิบแปด ตารางวานะครับ ฟังก์ชันบ้านนะครับหลังนี้นะฮะเป็นแบบ สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำนะครับ ซึ่งใครที่กำลังมองหาซื้อบ้านเดี่ยวในทำเลนี้แล้วก็อยากจะได้บ้านที่มีห้องนอนชั้นล่างนะฮะสำหรับผู้สูงอายุบ้านหลังนี้มีให้กับท่านได้อย่างแน่นอน นะฮะแล้วก็สำหรับพื้นที่ใช้สอยนะครับภายในตัวบ้านนะครับสองร้อยสิบ ตารางเมตร ซึ่งเป็นบ้านที่มีขนาดพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยขนาดกำลังแบบกำลังดีเลยนะฮะเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยได้ถึง สี่ถึงห้า คนได้สบายๆนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะขออนุญาตพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านหลังนี้กันนะครับ ครับสำหรับโซนแรกที่เรามาในบริเวณบ้านหลังนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณพื้นที่ลานจอดรถนะครับ ซึ่งตรงนี้ลานนี้ก็มีขนาดความกว้างนะครับ ที่สามารถจอดรถขนาด D segment นะครับได้ถึง สอง คันได้แบบสบายๆนะครับนะฮะแล้วก็ เนี่ยฮะในบริเวณตรงนี้นะครับต้องสังเกตว่านะครับบรรยากาศภายในบริเวณรอบๆบ้านเนี่ย คือให้ความรู้สึกที่แบบร่มรื่นเย็นสบายมากๆเลย ให้ความรู้สึกดีๆก่อนที่จะเข้าไปในบ้านได้อย่างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมบรรยากาศบริเวณรอบๆบ้านกันนะครับ นะฮะต้องบอกว่าด้วยความที่ บ้านเนี่ยเขาไม่ได้ทำไว้แบบเต็มพื้นที่นะฮะดังนั้นเนี่ยสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ มันก็จะเหลือพื้นที่บริเวณด้านนอกบ้านอีกเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งสำหรับนะฮะ คนที่ต้องการพื้นที่ในการจัดสวนตกแต่งสวนนะครับ บ้านหลังเนี้ยสามารถตอบโจทย์นะฮะอย่างดูด้านข้างๆเนี่ยฮะ ก็ ทางท่านเจ้าของบ้านก็ทำเป็นบริเวณลานพักผ่อนพื้นที่พักผ่อนนะครับซึ่งต้องบอกว่าบริเวณตรงนี้มันจะเป็นจุดที่มีความร่มรื่นเย็นสบายมากๆนะครับช่วงบ่ายนะครับนะฮะก็สามารถที่จะมานั่งพักผ่อนรับอากาศดีๆเย็นสบายๆตรงนี้ได้ นะครับความที่ด้านข้างบ้านเนี่ยครับมีพื้นที่ว่างนะครับอีกประมาณสามเมตรสามสิบนะครับ นะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านนี้หรือด้านข้างนู้นแล้วก็ด้านหลังบ้านนะครับท่านสามารถที่จะเลือกใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการต่อเติมขยายห้องภายในบ้านขึ้นมานะครับจะทำเป็นห้องนอนเพิ่มขึ้นทำเป็นออฟฟิศเพิ่มขึ้นนะครับก็สามารถที่จะทำได้แบบสบายๆเลยทีเดียวนะฮะ นะครับสำหรับจุดแรกนะครับก็จะเป็นโซนบริเวณโถงส่วนกลางนะครับซึ่งโซนตรงนี้นะครับทางท่านเจ้าของบ้านเนี่ยก็ดีไซน์ไว้สำหรับทำเป็น ห้องนั่งเล่นนะครับก็จะวางโซฟาด้านนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็จะใช้วางชั้นวางทีวีนะครับขนาดใหญ่ หกสิบเจ็ดสิบ นิ้วได้แบบสบายๆนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้ตรงนี้ในการชมรายการ Netflix ชมรายการโปรดนะครับกับคนในครอบครัวได้ในวันหยุดพักผ่อนนะครับสำหรับโซนตรงนี้นะครับก็ทำเป็นโซนพื้นที่นั่งรับประทานอาหารนะครับก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารนะครับขณะที่รับประทานอาหารมื้ออร่อยนะครับก็สามารถที่จะชมบรรยากาศสวนนะครับที่สวยงามร่มรื่นบริเวณนอกบ้านได้ นะครับนะฮะสำหรับตรงนี้นะครับก็ทำเป็นบริเวณเคาน์เตอร์บาร์นะครับสำหรับเก็บอุปกรณ์เก็บเครื่องดื่มนะครับนะฮะติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับไว้ที่ตรงนี้ได้ นะฮะ สำหรับสำหรับห้องถัดไปนะครับที่จากเคาน์เตอร์บาร์นะครับก็จะเป็นบริเวณโซนของห้องครัวนะครับซึ่งห้องครัวนี้ก็มีขนาดที่กว้างมากนะครับสามคูณสามเมตรนะครับมีการทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านสามารถที่จะเข้ามาดีไซน์นะครับเปลี่ยนฝานะครับเปลี่ยน topper นะครับอะไรให้มันแบบดูใหม่แบบที่ท่านต้องการได้นะครับซึ่งห้องครัวนี้มีขนาดที่ใหญ่ที่สามารถทำอาหารอร่อยอร่อยแบบหนักๆแบบที่ท่านจุใจได้และที่สำคัญคือสังเกตว่าในห้องครัวเนี่ยก็คือมีการแบ่งนะครับมีประตูปิด ไว้อย่างดีนะครับทำให้อาหารเนี่ยกลิ่นอาหารเวลาที่ทำอยู่เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปรบกวนการใช้ชีวิตของคนภายในบ้านได้ นะแล้วก็ถัดจากห้องครัวไปนะครับก็จะเป็นบริเวณของ ห้องน้ำแม่บ้านแล้วก็ห้องนอนของแม่บ้านนะครับซึ่งตรงนี้มันเรียกว่าสองห้องนี้แยกออกจากตัวบ้านนะครับซึ่งท่านเจ้าบ้านเนี่ยสามารถที่จะได้รับความเป็นส่วนตัวในการอยู่อาศัยขณะที่ ไม่ได้อยู่บ้านนะครับได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับถัดจากห้องครัวไปนะครับก็จะมีห้องน้ำที่อยู่บริเวณด้านล่างบ้านนะครับนะฮะซึ่งห้องน้ำนี้ก็เรียกว่ามีสุขภัณฑ์ที่แบบครบครันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำหรับอาบน้ำหรือทำธุระส่วนตัวนะครับก็คือสมาชิกที่พักอาศัยอยู่บริเวณด้านล่างบ้านเนี่ยสามารถได้รับความสะดวกในการใช้ประโยชน์จากห้องน้ำนี้ได้อย่างสูงสุดเลยทีเดียวนะครับ นะฮะสำหรับห้องถัดไปนะครับต้องบอกว่า ด้วยบ้านหลังนี้มีความพิเศษก็คือมีห้องนอนนะครับที่อยู่ด้านล่างของบ้านนะครับซึ่งห้องนี้เป็นห้องที่มีขนาดความกว้างมากๆนะครับสามคูณห้าเมตรนะฮะหากท่านมีสมาชิกในบ้านเป็นผู้สูงอายุนะครับก็สามารถที่จะให้เขามาพักอาศัยอยู่ห้องนี้นะครับวางเตียงขนาดห้าฟุตหกฟุตนะครับได้แบบสบายๆทำให้ห้องอยู่ได้โดยไม่อึดอัดนะครับวางตู้เสื้อผ้านะครับขนาดใหญ่ได้ได้รับความสะดวกสบายในการอยู่อาศัยสำหรับท่านผู้ใหญ่ของท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ โอเคครับขณะนี้พวกเราก็อยู่บริเวณชั้นสองของบ้านหลังนี้นะครับสำหรับโซนแรกนะครับที่เรามาถึงเนี่ยก็จะเป็นบริเวณโซนห้องนั่งเล่นชั้นสองนะครับซึ่งห้องนี้ก็จะมีขนาดความกว้าง สามจุดสี่คูณสามจุดสี่ เมตรนะครับซึ่งมีความกว้างมากๆเลยนะครับท่านสามารถที่จะดีไซน์ห้องนี้เป็นบริเวณพักผ่อนชั้นสองนะครับวางโซฟาวางทีวีนะครับสำหรับชมรายการที่ท่านชอบได้นะครับหรือแม้กระทั่งท่านทำเป็นห้องพระนะครับนะฮะเก็บสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านบูชานะครับไว้บริเวณกลางบ้านนี้ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนที่สองของบ้านหลังนี้กันนะครับสำหรับห้องนอนที่สองเนี่ยก็เป็นห้องที่เรียกว่ามีขนาดความกว้างนะครับสี่คูณสี่เมตรนะครับกว้างมากๆนะครับสามารถวางเตียงขนาดห้าฟุตนะครับวางตู้เสื้อผ้านะครับสำหรับสมาชิกในบ้านของท่านได้จะสังเกตเห็นว่าห้องนี้มีหน้าต่างนะครับบริเวณโดยรอบนะครับสำหรับท่านที่เรียกว่าไม่ชอบเปิดแอร์นะครับก็สามารถที่จะเปิดหน้าต่างรับอากาศได้นะครับ ก่อนที่จะไปถึงห้องนอนที่สามนะครับอันนี้ก็นะครับก็จะมีห้องน้ำกลางนะครับซึ่งห้องน้ำกลางก็มีสุขภัณฑ์แบบครบครันนะครับนะฮะแบ่ง นะฮะมีแบ่งกายแบ่งส่วนเปียกแบ่งส่วนแห้งนะครับให้ใช้นะครับให้สมาชิกทั้งสองห้องเนี่ยได้ใช้ร่วมกันนะครับได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือมาห้องนอนที่สาม นะครับห้องนอนที่สามนะครับก็เป็นห้องที่มีขนาดสามคูณห้าเมตรนะฮะเรียกว่าเป็นห้องขนาดที่กว้างนะครับกำลังดีเลยทีเดียวสำหรับลูกๆของท่านนะครับเนี่ยสำหรับอย่างห้องนี้ทางท่านเจ้าของบ้านก็มีการดีไซน์นะครับเนื่องจากว่าเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะครับก็จะมีชั้นวางหนังสือสำหรับสะสม นะฮะแล้วก็สำหรับนั่งทำการบ้านกันในบริเวณห้องนี้ นะครับ โอเคครับขณะนี้พวกเราก็อยู่ในบริเวณ Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นะครับห้องนี้นะฮะต้องเรียกว่าเป็นห้องนอนที่มีขนาดที่ใหญ่ที่สุดของบ้านนะครับขนาดห้าคูณห้าเมตรนะฮะซึ่งห้องนี้นะครับก็ท่านสามารถที่จะจัดพื้นที่โซนนี้เป็นโซนบริเวณที่นอนนะครับก็จะวางเตียงขนาดหกฟุตแบบใหญ่ๆได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตกแต่งนะครับเป็น นะฮะ built in นะครับห้องนอนในบริเวณนี้ได้นะครับ มีพื้นที่ให้ตกแต่งดีไซน์ได้แบบเหลือเฟือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนบริเวณตู้เสื้อผ้า และถัดจากห้องนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับที่อยู่ภายใน Master Bedroom นะครับสำหรับท่านเจ้าบ้านเนี่ยที่จะได้ใช้ประโยชน์นะครับ ได้รับความสะดวกสบายจากการใช้ประโยชน์ห้องน้ำนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่า มันอยู่ภายในแล้วก็มีความส่วนตัวอย่างถึงที่สุด นะฮะ นะครับ หลังจากที่ท่านได้ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ จากการได้นอนห้องนี้นะฮะบริเวณหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ระเบียงนะครับ ท่านสามารถตื่นเช้ามานะครับ รับอากาศดีๆ ยามเช้าจากธรรมชาติบริเวณนอกบ้านได้ นะครับ ซึ่งด้วยความที่เราบอกเป็นแบรนด์แสนสิรินะฮะจะสังเกตว่าเนี่ยครับความเขียวขจี ความร่มรื่นนะครับ อยู่บริเวณรอบบ้าน เสมือนได้ไปพักผ่อนตามรีสอร์ทที่ต่างจังหวัดนะครับ ให้เขาเรียกว่าเป็นบ้านที่เรียกว่าให้ความผ่อนคลายนะครับ ให้ความสุข ได้เป็นอย่างดีนะ เป็นยังไงบ้างครับทุกท่านหลังจากที่ได้เยี่ยมชมบรรยากาศภายในบริเวณบ้าน ในบ้านนอกบ้าน นะครับ มองว่าบ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่ท่านกำลังมองหาอยู่หรือเปล่า ถ้าใช่นะครับก็ท่านสามารถที่ติดต่อหาผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง สี่ หก สอง แปด เจ็ด เพื่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม หรือขอนัดชมได้นะครับ Big Wealth นะครับที่ปรึกษาในการซื้อขายบ้านจากบริษัท Remax Greenway นะครับ ก็ยินดีที่จะให้บริการกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ